ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าที่นี่รับสมัครงานไหมครับ
ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าทางร้านเรายังไม่เปิดรับสมัครพนักงานค่ะ
เอาบอส มาไงเนี่ย
ทุกคน มาดูเร็วว่าใครมา
จะพูดเสียงดังทำไมเนี่ย
ไม่จะพูดเสียงดังไม่ได้หรอครับเจ้านาย ปีที่แล้วบอสมาทำงานที่ร้านเรา แต่พอมีประสบการณ์หน่อยก็ทำเป็นเก่ง ออกไปเปิดร้านเอง เป็นไงล่ะ สมซานกลับมาเชียว
ผิดที่ผมเองแหละครับ ประสบการณ์ยังน้อยแต่อยากไปเปิดร้านเอง
เป็นไงล่ะ เจ๊งไม่เป็นท่าเลยใช่ไหม ขอโทษด้วยนะ ร้านเราไม่รับคนเพิ่ม เชิญไปหางานร้านอื่นเลยไป
พอได้แล้วแม็ก ไปทำงานของไป
เจ้านายจะรับมันเข้าทำงานจริงๆเหรอครับ คนแบบนี้อยู่ได้ไม่นานหรอก เชื่อผมสิ
แม่ มันจะมีสักกี่คนล่ะ ในชีวิตเราเนี่ยที่เราสามารถรั้งเขาไว้ตลอดชีวิตอ่ะ วันนี้บอสกลับมาหาเราเพราะพ่อเขาลำบาก แล้วถ้าเขาลำบากแล้วเราไม่ช่วยเหลือเขาแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรที่เรารู้จักกัน ทำงานไป
ครับผม
เจ้านายครับ ผมอยากขอลา2-3 วันนะครับ พอดีแม่ผมนอนป่วยอยู่โรงพยาบาล
ได้สิ เดี๋ยวงานของเราเนี่ยเดี๋ยวให้แม็กมาทำต่อแล้วกันนะ
ขอบคุณมากนะครับเจ้านาย
เดี๋ยวก่อนวะ ตามขึ้นมานี่นะ บอส นี่เป็นหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจที่ผมเคยอ่าน มีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จแล้วคนที่ล้มเหลว ที่รวบรวมเอาไว้เนาะบอสลองเอาไปอ่านดู
เจ้านายครับ ที่ผมกลับมาครั้งนี้ผมไม่คิดจะไปทำงานที่อื่นแล้วครับ ผมอยากทำงานกับเจ้านายจริงๆนะครับ พ่อแม่ผมท่านก็อายุมากแล้ว ไม่อยากไปเจอความเสี่ยงข้างนอก ก็ล้มเหลวอีกนะครับ
บอส ทุกความล้มเหลวเนี่ย ล้วนเป็นประสบการณ์ที่ดีนะ มันจะช่วยลดความเสี่ยง ต่อการทำธุรกิจในภายภาคหน้านะ แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ต้องการผู้จัดการที่มีประสบการณ์และมีความรู้เกี่ยวกับธุรกิจคนหนึ่ง คุณพร้อมไหม
ขอบคุณมากนะครับเจ้านาย
พี่บอส พี่นี่เก่งจังเลยนะ ยอดขายเป็นอันดับหนึ่งของร้านเลย